แบดมินตันไทยพ่ายจีน หนึ่งถึงสี่ คว้ารองแชมป์กลุ่ม A ศึกสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า ทีมแบดมินตันไทยสู้เต็มที่แต่ไม่อาจต้านเจ้าภาพจีนพ่าย หนึ่งถึงสี่ คู่จบอันดับสองกลุ่ม A ศึกสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่ม การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลกสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า บี ดับเบิลยู เอฟ สุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า Finals รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A แมตช์สุดท้าย เมื่อวันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนทีมชาติไทยพบกับเจ้าภาพจีนโดยผลการแข่งขันปรากฏว่าไทยแพ้ หนึ่งถึงสี่ คู่แต่ยังผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ผลการแข่งขันแต่ละคู่ คู่ผสม พรประพลธีรรัศกุล ผไทมาศเหมือนวง มือ ยี่สิบสอง ของโลก แพ้เฝิงหยานเจ๋อเว่ยหยาซิน มือ เก้าสิบห้า ของโลก ศูนย์ถึงสอง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด จีนขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ คู่ ชายเดี่ยว กันตพลหวังเจริญ มือ สี่สิบเอ็ด ของโลก แพ้หลี่ซิเฟง มือ ห้า ของโลก หนึ่งถึงสอง เกม สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด จีนนำห่าง สองถึงศูนย์ คู่ หญิงเดี่ยว รัชนกอินทนนท์ มือ สิบสาม ของโลก ชนะหวังซี่ยี่ มือ สอง ของโลก สองถึงหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ไทยตีตื้นมาเป็น หนึ่งถึงสอง คู่ ชายคู่ สุภักจอมเกาะกิตินุพงษ์เกตเรน มือ หกสิบสาม ของโลก แพ้เหลียงเว่ยเกงหวังฉาน มือ สาม ของโลก ศูนย์ถึงสอง เกม สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด จีนหนีเป็น สามถึงหนึ่ง คู่ หญิงคู่ สุพิศราเพียวสามพราน เชิญนิชาสุดใจประภารัตน์แพ้หลิวเชงซูตะหนิง มือหนึ่งของโลก ศูนย์ถึงสอง เกม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด แปดถึงยี่สิบเอ็ด จีนปิดแมตช์ สี่ถึงหนึ่ง คู่ สรุปสถานการณ์ในกลุ่ม A จีนแข่ง สาม ชนะ สาม เป็นแชมป์กลุ่ม A ไทยแข่ง สาม ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง จบรองแชมป์กลุ่ม A ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ทั้งสองทีมจะไปรอลุ้นจับสลากประกบคู่ในรอบน็อกเอาท์ต่อไป